มาจ้ะมาต่อภาคสองเดี๋ยวพามาดูดอกหญ้าก่อนชอบจังเลยดอกหญ้าเนี่ยสวยนะ สวยมากเลยเนี่ย ดอกหญ้าที่สวยงามนะคะพี่น้องข้างทาง <laughs> เห็นอะไรข้างทางเป็นไม่ได้เลยเห็นอะไรก็ถ่ายนะคะเห็นอะไรเราก็ถ่าย ได้ผักหน่อยเดียวพอได้ใช้นะขี้เกียจเก็บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นจักรยานละ <laughs> อ่ะ ไปพี่น้องไปต่อไปกับเราตอนนี้ข้างทางก็มีผักนะอันนี้ไม่ได้เก็บมันก็ขึ้นดอกนะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่ได้เก็บมันก็จะขึ้นดอก เห็นไหมพี่น้อง นี่เต็มเลย เต็มเลยนะพี่น้องจ๋านี่ เต็มเลยสองข้างทางนะ อันนี้ก็บ้านเขาแล้ว <laughs> ทางเข้าบ้านเขาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมเห็นไหม นี่ผลไม้เห็นไหมพี่น้องเอ้ยผลไม้ก็มีเต็มข้างทางเลยพี่น้องจ๋า สมมุติว่าไม่ได้ห่อข้าวมาเรื่ออะไรนี่ก็เก็บผลไม้แถวนี้ละกินจ้า นี่ก็จะเป็นฟาร์มพี่น้องจ๋า เสียงรถก็อาจจะดังหน่อยเด้อ มันก็ข้างทางเนาะ เห็นไหม วิวทิวทัศน์ที่สวยนะพี่น้องจ๋า โอ้ยต้นข้าวก็ยังไม่มาเก็บมากวาดนะ ป่าเห็ดเราก็อยู่ทางนี้ อันนี้ก็เป็นต้นไอ้นั่นนะต้นกระทันมะกระทันนะพี่น้อง ต้นมะกระทันดกคักดกเนี่ยพี่น้องจ๋า เห็นนะ มันโลนนะพี่น้องจ๋ามันเริ่มโลนแล้วมะกระทันเขา เห็นว่าชัดก็ว่าเป็นอย่างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันซุ่งบ่ได้เพราะว่า มือหนึ่งเราก็ปั่นจักรยานนะคะ อีกมือหนึ่งเราก็ถือกล้องนะมันซุ่งเห็นบ่ได้พี่น้องจ๋าเห็นดูแล้วเนาะมากระทันก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า ทีนี้เราก็จะปั่น ไปเรื่อยๆนะจนถึงซูเปอร์มาร์เก็ตนะเราจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไปหาซื้อของกินด้วยนะจ๊ะทุกท่าน เป็นกิจวัตรประจำเวลาเรามาป่านะ เรามาป่าเราก็จะไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนถึงบ้านนะคะทุกท่านจ้า โอ้ต้นนั้นสุกแล้วเนี่ย มะกะทันมะกะทันแดงจริงครึ่งแล้ว เห็นว่าพี่น้องมันสูงมาได้เนาะกระซังมันเถอะ เห็นดูและล่ะ <laughs> ข้างทางก็จะมีต้นดอกไม้ ชอบมากต้นดอกไม้นี่ชอบมากสวยสวยนะคะพี่น้องจ๋า สวยงามนะคะ ดอกไม้นะ สวยงามสวยงามเห็นไหม สังเกตดูดีๆนะริมถนนนะจ๊ะ ใน บรรยากาศร่มรื่นนะคะทุกท่านค่ะ ได้เห็ดมาก็ นี่ แล้วก็มีเห็ดอีก แต่ไปแกงนะพี่น้องจ๋า เอาไปแกงใครอยากกินก็มาเด้อมาเด้อ แต่ยังไม่ได้แกงนะ <laughs> ไปถึงก็เหนื่อยแล้วขี้เกียจทำอีกแล้วล่ะ นี่พูดตรงๆเลยนะพูดโดยไม่อายเลยนะ นี่ก็จะเป็นที่พักรถอันนี้จะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ๊ะทุกท่านจ๋านี่ สวยงามไหม สวยงามสะอาดหูสะอาดตาบลา ที่พักรถ10 ล้อ <laughs> ตรงที่เรามาเก็บ ผักวันนั้นแหละ <laughs> ออกจากป่ามา ออกจากป่ามาแล้วก็มาเก็บผัก ก็จะมีที่พักรถ10 ล้อเขานอนแล้วก็จะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะคะทุกท่านเนาะ นี่ ขี่รถดูลมชมวิวลมสีถ้ามันเสียงดังมากก็ขออภัยด้วยนะคะทุกท่านลมเนาะ ขี่รถทวนลมนะพี่น้องจ๋า หายหายโน่นผู้บ่าวสำหน่อยเพิ่นเฮ้ยแบบเท่เลยนะขี่รถมาจับนะ เฮ้ย คุณนะพี่น้องจ๋า เราก็จะไปตรงนี้แหละ มองดูเราอีกนะข้องใจยังเนาะ <laughs> โอ้ยอยู่ข้างหลังก็ตกใจนี่คือแผนที่เข้าป่านะคะทุกท่านจ๋านี่ แผนที่ที่จะเข้าป่านะเห็นไหมเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆเนี่ย แผนที่ที่จะเข้าป่านะตรงไหนตรงไหนไปตรงไหนเขาก็จะบอกมานะคะทุกท่านจ๋า อันนี้ก็เป็นทางออกจากป่าแล้วก็เดินขึ้นมานี่นะคะทุกท่านเดินบันไดนะคะบันไดนะ โอ้ยเจอนมอีกแล้ว เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็เคยเห็นแล้วเนาะ